ฮีโร่ฟื้นป่าน่านที่ชตน.หลักสูตรขยายผลระดับอำเภอ ค่ายมี2วันวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ช่วงเช้าของวันนี้เราจะออกเดินทางไปพื้นที่เรียนรู้อำเภอท่าวังผา ที่เรากำลังจะไปนั้นจะเป็นห้องเรียนบนแปลงการออกแบบพื้นที่และผลเชิงประจักษ์เมื่อได้เวลาแล้วก็ออกเดินทางกันได้เลย
จะ record แล้ว record แล้ว
ไอ้ข้างหลังมันเป็นเนินเคินเลนด้วย
ไปค่ะ ว่ายังไงดีคะ
เอ้าถ่ายวิดีโอเหรอ
ถ่ายวิดีโอค่ะ1 นาที 43 วินาทีแล้ว
โอ้โหเปลืองเมมว่ะ
โอ้ยเปิงเมมอะไรกันล่ะ
เสร็จแน่เสร็จแน่ <laughs> ลง Socialcam แน
ล่บยังไงวะ สวัสดีชาว Socialcam ไปค่ะ ไปค่ะ
แล้วน้องมันก็เอากล้องเราไปยาวเลย ทีนี้ผู้เข้าอบรมมาแล้วเราก็ต้องใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายไปก่อนนะ ฝากถือกล้องแป๊บเดียวติดมือยาวไปเลยแล้วน้องเปี่ยมเขาจะรู้ตัวเมื่อไหร่เนี่ย
เอาไปทำไม
กำลังจะโทร
เอาเครื่องมือทำงานไปทำไมเนี่ย
กำลังสวัสดี Socialcam
เอาไปยาวเลย ก็เดินไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย
เราไปเดินชมพื้นที่กับผู้เข้าอบรมกันครับ ต่อไปคือกระบวนการเอามือสามัคคีเครื่องมือเคลื่อนเครือข่าย
1 เมตร 1 เซนในการลาดชัน
ว่าบางที่เรียกมะเดื่อหินมันมีหลายพื้นที่
แล้วกินได้เหรอคะ
กินได้
รู้จักกันไหมครับนี่คือมะเดื่อดินผลมันออกมาจากที่รากนะครับแล้วมันก็อร่อยด้วยนะ
ว้าว
จอน เอาโทรศัพท์มาฮะ จอน นี่
เราเห็นอยู่บนดินเนี่ยมันไม่ได้ตกนะเพราะลูกมันจะเป็นออกลูกที่ดิน
ออกลูกที่รากอะไรอ่ะ
ออกที่รากมันเลย
อร่อยมากเลยนะ
ลูกใหญ่ๆลูกแดงๆไงเออนะกินไปเลยเลย
เคยกินป่ะฮะ
ยังไม่เคยค่ะครั้งแรก
เอาจริงดิ
ตายก็ตายวันนี้
เฮ้ยกินได้กินบ่อยแล้ว
เปรี้ยว
อย่ามัวแต่กินเลยครับไปดูกิจกรรมเอามือกัน
ก็
ฝากพวกทีมวิทยากรทุกท่าน ไปพยายามบอกว่าถ้าทำคลองแบบนี้นะครับ น้ำในคลองมันจะค่อยๆซึมไปเก็บไว้ใต้ดินนี้มหาศาลมากกว่าที่มองเห็นด้วยตาอยู่3 เท่า 5 เท่า 10 เท่าแล้วแต่ ประเภทของดิน ยิ่งประเภทของดินอุ้มน้ำมาก ก็จะมากกว่าที่มองเห็นด้วยตาเป็น10 เท่า 15 เท่า ให้กำลังใจลูกๆพี่น้องกันไปช่วยกันเผยแพร่ครับ
แล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับไปที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติชุมชนต้นน้ำน่านกันแล้วครับ
แจ้งข่าวแจ้งเตือนภัยพิบัติปริมาณฝนสะสม ให้เตรียมการระดับที่1สำหรับพื้นที่รอบบริเวณลำน้ำน่านนะครับลำน้ำน่าน
รวมพลกันหน่อยไหมครับผมรวมพลกันหน่อยครับขอเรียนเชิญครับตอนนี้น้ำท่วมครับ
ปฏิบัติการฝึกซ้อมเข้าร่วมวอลลุ่มรับมือภัยพิบัติเครือข่ายจุฬาฝ่าพิบัติ DSN Digital War Room
ขออนุญาตค่ะตอนนี้จุฬา DSN กำลังจะเปิดวอลลุ่มนะคะ
น้ำสาครนะครับถ้าเฝ้าระวัง 2-3 จุด 3
มีน้ำระดับน้ำที่สูงมากแล้วก็มี น้ำป่าไหลหลากครับ
สวัสดีค่ะก็เราได้เปิดวอลลุ่มกับทาง ที่ได้ยินไหมคะจากจุฬา DSN War Room
ท่านหนึ่งเอาไม่อยู่สองท่านก็ได้นะครับเชิญครับ
นายกเทศคะในขณะที่เรากำลังจะเข้าข้อมูลนะคะก็มีเด็กวิ่งมาค่ะ ช่วยดูหน่อยนะคะ แม่เด็กหายค่ะ มาดูเลย ไปหาคุณลุงเลยค่ะ คุณลุงคะ
จำเบอร์โทรได้ไหมครับ ไม่ได้เลยครับ
ครับก็ขอประสานนะครับทางกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลอะไรนะครับ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ เนื่องจากสถานการณ์อำเภอก็วุ่นวายอยู่นะคะ ขออนุญาต
คือตอนนี้น้องขวัญเสียมากเลยครับที่คุณแม่หายนะครับ ก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องรีบตามหาแม่ของน้องครับเชิญครับท่านนายกท่านกู้ชีพกู้ภัยนะครับ
แม่บอกว่าแม่ไปเข้าห้องน้ำแล้วแม่ก็หายไปเลย
ครับ ตอนที่อยู่
เสี่ยงภัยระดับอำเภอก็ยังเข้ามาอยู่เลยนะคะ ขอแบ่งกลุ่มย่อยนะคะ พาน้องไปหาแม่นะคะ
จากทั้งหมดนี้เราก็จะได้เห็นภาพรวมกันมากขึ้น ตั้งแต่การปฏิบัติการของคนในพื้นที่ระดับตำบล อำเภอ ไปจนถึงจังหวัด การใช้เทคโนโลยีในการวิเคราะห์ข้อมูลและสื่อสาร โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และการร่วมมือกับหน่วยงานทหารเพื่อความมั่นคงของชาติ
สีที่ท่านจะต้องนำไปสู่การถ่ายทอดให้กับกระบวนการต่างๆ ในทีมตำบลต้องรับทราบ
ขอบคุณว่าเป็นอาสาสมัคร ใครคิดว่าอำเภอไหนคิดว่าไอ้แสนต้นดูวิธีเพาะแบบนี้หมู
จบจากนี้ผู้เข้าอบรมก็จะกลับไปยังพื้นที่ของตนทั้ง 98 ตำบลใน 15 อำเภอของจังหวัดน่าน เพื่อไปสู่การปฏิบัติการบริหารจัดการดิน น้ำป่าได้ รวมทั้งในการออกแบบพื้นที่หลักการเสริมสร้างด้วยหลักกสิกรรมธรรมชาติ ป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างสร้างความยั่งยืนด้วยอารยธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และอยู่รอดปลอดภัยเมื่อมีภัยพิบัติ ค่ายจบลงแล้วโชคดีมีชัยสวัสดีครับ